สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นไทยโพสต์ฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าเด็กหญิงแพทองโพย เนื้อหาใจความเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับผมชอบนะครับ ผมชอบคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรีในปีนี้ ที่บอกว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองชอบครับชอบจริงๆคือมันถูกต้องทุกประการเลยนะครับเด็กๆเนี่ยควรจะมีอนาคตที่เลือกเองได้ไม่ต้องถูกบังคับโดยพ่อโดยแม่โดยผู้ปกครอง ถ้าเด็กอยากจะเป็นตำรวจก็ต้องได้เป็นอยากจะเป็นทหารก็ต้องได้เป็นอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นเศรษฐีก็ต้องได้เป็น ฉะนั้นเนี่ยเด็กก็ต้องมุ่งมั่นหาความรู้ใส่ตัว ทำข้อสอบด้วยตัวเองครับอย่าให้มีข้อครหาว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เพราะว่าข้อสอบรั่วนะครับ เด็กๆหลายคนเนี่ยฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องไปให้ถึงฝัน การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกครับมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายเหลือเกินต้องไต่เต้าจากนักการเมืองระดับพื้นๆไปจนกระทั่งมีอาวุโสสมน้ำสมเนื้อ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้แปลว่าใครจะเป็นก็ได้นะครับเพราะมีความรับผิดชอบมากมายมหาศาลต่อประเทศชาติและก็ต่อประชาชน ความรู้ความสามารถบารมีต้องถึงจริงๆแต่นายกแบบที่ว่าพ่อยกให้เนี่ยอันนี้น่าห่วงครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านายกแพทองธารเนี่ยเคยมีความฝันในวัยเยาว์หรือเปล่าว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่วันนี้เธอนั่งในตำแหน่งนี้มาสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับจนได้รับฉายาว่าเป็นแพทองโพย นายกแพทองโพยเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอความยาวหนึ่งนาทีสี่สิบสองวินาที โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เธอบอกว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้ที่อยากจะให้กับเด็กทุกคนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆที่ไม่ได้ทำอะไรมากมาย สิ่งที่รัฐบาลมองเห็นคือคุณค่าคุณภาพในตัวของน้องๆตัวเล็กๆเด็กๆทุกคน เพราะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะน่าอยู่หรือไม่อยู่กับน้องๆซึ่งโอกาสมากมายที่จะเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่าง เรียนรู้ทุกโอกาสที่เรามีกับคนกลุ่มมากกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่อายุมากอายุน้อยเราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และการเรียนรู้นั้นจะทำให้เรารู้เองว่าเราจะสามารถปรับตัวให้ได้เข้ากับสิ่งที่เราไม่ทราบว่าอะไรจะเข้ามาบ้างอะไรที่ control ไม่ได้แต่ เราจะปรับตัวได้ อันนี้คือสิ่งที่เรา control ได้คือตัวของเราเอง อนาคตของเรามีเรื่องดีๆรออยู่อีกมากมายและตัวพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนต้องอยากได้อนาคตที่สดใสที่มีความสุขเพราะฉะนั้นการมีความสุขเริ่มจากตัวเองก่อน ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รู้จักที่จะไปซ้าย รู้จักที่จะไปขวาแล้วก็ไปอย่างมั่นใจ และทำให้รู้ว่าตัวเราเองที่ตัวเล็กแบบนี้มีคุณค่ามากมายต่อประเทศชาติ สำหรับรัฐบาลสำหรับตัวนายกรัฐมนตรีคนนี้ มองเห็นจริงๆว่าอนาคตของชาติคือน้องๆมีสิทธิ์ที่จะทำให้โลกนี้ ให้ประเทศนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น นี่แหละครับแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ผักกาดหอมบอกว่าปกติเนี่ยนะครับคำขวัญวันเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยถูกพูดถึงในแง่มุมการเมืองสักเท่าไหร่นัก แม่ แต่มาปีนี้เนี่ยมันมีปัจจัยเหมาะเจาะซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้มันสะท้อนกลับไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีแพทองโพยแบบเต็มๆเลยนะครับ ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแพทองโพยมีความรับผิดชอบเยอะมากครับ นายกรัฐมนตรีคือตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายบริหารในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา เป็นผู้นำคณะรัฐมนตรี มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นตำแหน่งที่ต้องได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณค่าและมีเกียรติยศอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ จะปล่อยให้คนอื่น control เนี่ยไม่ได้เด็ดขาดครับ ผู้ใหญ่มักจะอบรมสั่งสอนเด็ก จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นยังไง การ control ตัวเอง กับการถูกคนอื่น control เนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน ยิ่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วเนี่ยนะครับ การรู้จักที่จะไปซ้ายไปขวาโดยไม่มีใครมาคอยชี้นิ้วสั่งการเนี่ยต้องทำยังไงต้องรู้ครับ และพอไปเห็นคำขวัญวันเด็กปีนี้แล้วเนี่ยจึงอดที่จะต้องหันไปหาแพทองโพยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง แพทองโพยเนี่ยก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรี ตามความต้องการของทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อมากกว่าที่จะฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าไม่ได้เลือกเองหรอกครับ แต่เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เป็นแล้วไม่สามารถ control ตัวเองในตำแหน่งสำคัญนี้ได้เพราะมีพ่อคอยชักใยอยู่ข้างหลัง แพทองโพยจึงเป็นได้เพียงนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดเท่านั้นแหละครับ และโลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นไหมครับ วันนี้ทักษิณเนี่ยเล่นบทเกินเบอร์ไปเยอะนะครับจูงจมูกรัฐบาลไปซะทุกเรื่อง รัฐบาลจะดีหรือว่าจะเลวต้องมีความรับผิดชอบกับประชาชน ต้องถูกตรวจสอบการทำงานจากองค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎร แต่สภาเนี่ยกลับตรวจสอบทักษิณไม่ได้นะครับทำได้แค่เฉียวๆเท่านั้นแหละครับ จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจะตั้งกระทู้ถามก็ไม่ได้ ในขณะที่ทักษิณเนี่ยมีอำนาจเหนือรัฐบาล control การใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีสั่งการให้รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรับไปปฏิบัติ ล่าสุดเนี่ยก็เอาข้อมูลของตำรวจไปชี้เป้าออกสื่อว่าฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ตึก ยี่สิบห้า ชั้นในปอยเป็ด ตำรวจก็น้ำท่วมปากสิครับได้แต่พยักหน้างึกงึกงึกมันหนีจากชั้น ยี่สิบห้า ไปหมดแล้วล่ะครับป่านนี้จะอยู่ทำซากอะไรล่ะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะย้ายมาอยู่ชั้น สิบสี่ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไอ้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันควรเหรอครับที่จะต้องเอามาเปิดเผยกับสาธารณะตำรวจเขาสอบเขารู้ในทางลับอยู่แล้วเพื่อจะได้ขอความร่วมมือกัมพูชาแล้วจับให้ได้คาหนังคาเขา ทักษิณเนี่ยทำเท่ ประมาณว่าพี่เนี่ยรู้หมดสทรเสือกทุกเรื่องจริงๆนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยคนทำงานเขาจะรวนเอานะครับ แล้วทักษิณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น อนาคตจะเป็นยังไง ประเทศไทยจะได้อยู่หรือไม่วันนี้ขึ้นอยู่กับแพทองโพยว่าจะ control ตัวเองได้หรือไม่ได้เท่านั้นแหละครับ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองจำได้ใช่ไหมครับทำให้ได้นะครับเด็กหญิงแพทองโพย